บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอวัลมุรซาลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้โอกาสเราในการที่จะปฏิบัติบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือการมอบใบหน้าของเราปฏิบัติในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์ An-Nisa อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซึ่งมีใจความว่า และผู้ใดเล่าที่จะมี การปฏิบัติ ในศาสนาที่ดียิ่งไปกว่าผู้ที่มอบใบหน้าของเขาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขณะเดียวกันเขาก็เป็นผู้ที่ ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดี และปฏิบัติตามแนวทางของอิบรอฮีมผู้ใฝ่หาความจริงนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เลือกนบีอิบรอฮีมนั้น เป็นมิตรแท้ของท่าน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะแจ้งให้เราได้ทราบว่า ผู้ที่ปฏิบัติในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น และก็มอบใบหน้าของเขามอบวิถีชีวิตของเขานั้นเพื่อภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะเป็นผู้ที่มีฐานะที่มีความดียิ่งนักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างเช่นนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ เกียรติในความเป็น คอลีลุลลอฮ์เป็นสหายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรามาดูถึงจุดเด่นนะครับ ที่ท่านนบีอิบราฮิมนั้น ได้มี วิถีชีวิตที่ เป็น ข้อคิดและก็เป็นบทเรียนให้กับเรา จะเห็นได้ว่า ในช่วงที่ท่านมีอายุมากนะครับซึ่งเป็นความยากในการที่จะมี บุตร แต่ด้วยตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในเวลานั้นท่านก็มีภรรยาสองคนก็คือท่านหญิง ซารอห์และก็ท่านหญิงฮายาต แต่ท่านก็ได้มีบุตรกับท่านหญิง ฮายาตก็คืออิสมาเอลซึ่งซึ่งเป็นนบีอิสมาเอลนั่นเองนะครับ บททดสอบครั้งแรกจะเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะเห็นถึงความ เชื่อมั่นของนบีอิบรอฮีมนั่นก็คือมี คำสั่งให้ท่านหญิงฮายาตได้นำอิสมาเอลไปยังพื้นที่ ที่ไกลออกไปนั่นก็คือสถานที่ที่เป็นทะเลทราย ซึ่งในจุดนี้ ท่านนบีอิบราฮิมก็ได้นะครับ สั่งให้ท่านหญิงฮายาตและก็ท่านหญิงและก็ บุตรของท่านก็อิสมาเอลพักอยู่นะครับที่นี้ บริเวณที่นี้ในปัจจุบันก็อยากจะบอกว่าเป็นสถานที่สำคัญของผู้ศรัทธานั่นก็คือที่ตั้งบัยตุลลอฮ์นะครับ ที่ประกอบ ในเรื่องของบทบัญญัติของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าด้วยในเรื่องของการทำพิธีฮัจญ์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนบีอิบราฮิมก็จะเดินจากไปท่านหญิงฮายะก็ถามว่า นี่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหม ที่ท่านได้มาทิ้งเราเอาไว้อย่างนี้ท่านนบีอิบราฮิมก็พยักหน้านะครับ หลังจากนั้นนบีอิบราฮิมก็จากไปนะครับ อยู่มานะครับสักระยะเวลาหนึ่งก็มีคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้ทำการเชือดนบีอิสมาเอล ซึ่งท่านมีความยากลำบากในการที่จะ กระทำในในสิ่งที่ ทำให้ ความรักที่มีต่อลูกนะครับถึงขั้นที่จะต้องเชือด ทำให้ลูกของตัวเองต้องพบกับจุดจบของชีวิตแต่เมื่อเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเห็นได้ว่านบีอิสมาอีลก็ ไม่คงรีรอที่จะ ละเลยในเรื่องของการปฏิบัติก็ได้นำอิสมาเอลไปยังสถานที่ที่พึงจะทำการเชือดนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับท่านก็มีความ มีความรักต่ออิสมาเอลนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความยากลำบาก อิสมาเอลซึ่งในเวลานั้นยังเป็นเด็กอยู่เมื่อเห็นพ่อ มีความกังวลอยู่ก็ได้บอกกับ ผู้เป็นบิดาว่า โอ้พ่อครับ ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ขอให้ท่านได้มีความอดทนในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งนะครับของอัลลอฮฺเถิด หลังจากนั้นนบีอิบราฮิมก็ได้ทำการเชือดนบีอิสมาเอล นะครับ จนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นถึงความตั้งใจและ ความมุ่งมั่นของนบีอิบราฮิมก็ให้มาลาอิกะฮ์นำแกะมาเพื่อทำการเชือดนะครับ แทนการเชือดนบีนบีอิสมาเอลในเวลานั้น จึงเป็นที่มาของการทำกุรบานจนถึง พวกเราในปัจจุบันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ให้เห็นถึงแนวทางของนบีอิบราฮิมที่เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นและก็ มีความเชื่อฟังในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าสิ่งที่จะต้องปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่มีความยากลำบากนะครับแต่เมื่อเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาก็ไม่ รีรอในการที่จะปฏิบัตินี่คือให้เห็นถึงความประเสริฐของท่านนบีมุฮัมมัดที่ได้นะครับตำแหน่งของคำว่าเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นมิตรแท้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดและข้อ การที่เราจะเป็นคนที่มีความ ตั้งใจนะครับที่จะให้เอาแบบอย่างของนบีอิบรอฮีมมาอยู่กับการดำเนินชีวิตของเราก็ฝากเตือนตัวของผมและพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดยะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์